มีเงินที่จะไปตูดได้ไหมนี่ เฮ้ยมึงอย่าไปจอดเทียบเฮ้ย
งำเหรอ
เยี่ยวว่า เดี๋ยวว่าไปจอดใกล้
เครื่องเสียงเงียบไปเปิดได้ไหม
เออ
มักเล็กต้าไอ้ใส่ อุ้ยไปก่อนเด้อ เอามาแม่ มาแม่ เอาหมอนี่ ครับผู้ใด ไปด้วยไปด้วยกูไปด้วย
พวกอะไรมันขึ้นเหลี่ยวยากเหรอเสือ
เออมันเหมือนนักหล่อนา
หนักแค่ไหนวะ
ใช่ไหม
แมน
ต่างเลยใช่ไหม
โคตรหนักอะ
เออ
เลี้ยวแบบเกือบไปเลยนะ
เออ คล้ายๆว่า
หนักอีหลีป่ะ
คล้ายๆว่าหนามันต่ำแต่มันบ่ต่ำนะ
บ่ต่ำหรอก
จัดเชิดแล้วแต่ว่ามัน บ่รุนนะ มันอยู่ใส่มือน่ะ
บาดไป เฮ้ย เอาเครื่องเสียงซิ่งนอนเลยเหรอ
ตอนนั้นมันจะขี่แรงนะ
มันจะไม่กระแทกเหรอ
มันกระแทกไม่เป็นไรแต่สีกูรถกูจะถลอกไง
เดี๋ยวเอาไปใส่ในรถไปรุ่นดูไบก็ได้
วัยรุ่นดูไบโอเคยกใส่หลังรถมันไปเลย
ใส่หลังรถไปเลย ใส่หน้ารถไปเลย
ไอ้คันทองทองดำๆเนี่ย
ไอ้แค่นั้นไม่มีเครื่องเสียง
เราต้องถามมันหน่อยนะว่าคิดยังไงกับการคิดยังไงถึงกล้าแต่ง
กูถามมันไปแล้วมันบอกว่ามันคิดมานานมาก มันก็คงจะคิดดีแล้วแหละ ไอสัตว์ไปรุ่นดูไบโอ้รถมันขี่ยากมากเลยนะเนี่ย
ใช่ไหม
แม่น
นัก
โคตรยาก นักแล้วก็ดึงพวกอะไรดึงสายออก
ตั้งศูนย์เหรอ ดึงสาย
ขี่ยากขี่ยาก
แล้วกูขี่มาจนเมื่อยเนาะ
ต่างจากรถกูเรื่องขี่รถกูเนี่ย กูขี่เครื่องยากแต่มัน การขับขี่มันแบบนี้ แบบ จังใดหรอวะ
หนัก
โคตรหนักเอาเมื่อกี้เลี้ยวเกือบพวกไป
ใช่
กูประกาศอย่างแห้งว่ามันเหยียบ
เฮ้ย เราเจอนี่วะเราเจอโจทย์วะ
โจทย์ เปิดเลยไหม จอดเปิดเลยไหม
เอาอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวเราสัมภาษณ์เขาหน่อย
ขอสัมภาษณ์หน่อยดิ
ขอสัมภาษณ์หน่อย ขอสัมภาษณ์หน่อยว่าไปไหนนี่ไปไหนนี่ ไปไหนนี่ สารวัตร ไปไหน
สื่อก็ดีวะ
สารวัตรจะไปไหน
ว่าจะลองดูดาวแดงมันนะ
อ้าวโอเคค่อยพูดค่อยจากันนะ เราได้สัมภาษณ์สารวัตรแล้วปลอมตัวมาเมื่อกี้นี่ เรามันแค่เด็กข้างไข่เขา
เด็กข้างใคร
นั่นเขา ปลอมตัวมาเอ้ย นี่สัมภาษณ์นี้เลยดิ โอ้โหเมื่อกี้เนี่ยตัวดังเลยนะในหมู่บ้านน่ะ
ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
เมื่อกี้
ไม่ได้เล่นขี้ตมอยู่
อ๋ออันตรายเหรอ
อันตราย
อันตราย ทีมงานเราอะไรเราต้องไปรับถึงบ้านนะทีมงานเนี่ย จะต้อง กางร่มให้ด้วยมั้งนี่
น่าจะ
ไอ้ขาวเราอะ ไอ้รออะ มาโทรบอกให้มารับใช่ไหม
ใช่แล้ว ว่ากูไปเปลี่ยนเสื้อด้วยดีกว่า แม่งฮัดยี่พวกกูมากเลยตอนเนี้ย กูรับไม่ได้ ทำไมรถคุณขับยากมากเลยเนี่ย
แม่นบ่ต้องฮิตแกงหน่อยวะ ตั้งศูนย์ เดี๋ยวนายถ่ายให้เรานะเดี๋ยวเราไปกลางร่มไปรับสองคนเนี่ย
เฮ้ย
คือได้ลอยมาสำนี่
หืม
คือได้ลอยมาสำนี่
ของแย่
ฮะ
เป็นรุ่นดูไบครับ
ได้เสร็จนะ ไปเดี๋ยวมา
อะไรมั้ง
เดี๋ยวไปกลับมาเอาใช่ไหม
แม่นแล้ว เฮ้ย
ไม่นอนแน่
ฮะ
เอ้าพวกผมเพื่อนมาไปใส่เลย
โอ้ย
ฮะ
อยู่ป่านจันป๊อบ เอ้ย
ไปถ่ายญี่ปุ่นบ่
เออ นี่มันวัยรุ่นชเวดากอง ต้องเปิดประตูขึ้นมาครับบริการ ไอ้นี่ บริการครับเด็กกระโปรงข้างไข่ผมเอง
เกิดมันดังขึ้นมาแล้วเราจะได้เกาะมันหน่อยนะเกาะมันเกาะเสียมันหน่อยไง กล้องมันกลับไม่ได้วะ
เอาละเบิดเบื่อแล้วมึง
ของใหม่ของใหม่ครับลองของใหม่ ลองทั้งวันถ่ายกูพันคลิปแล้วมั้งเนี่ย
ถ้านายดังมาแล้วนายจะจำเราได้ไหม
เฮ้ยผมใครวะอสใครเนี่ยที่ไหนเนี่ย
ไอ้ซุ่งไอ้ซุ่ง
ถ้านายดังขึ้นมานายจะไปจากเราไหมเนี่ย
ไปตั้งแต่เปี้ยงแรกแล้วครับ
เฮ้ยมันไม่รู้บุญคุณเลยพวกนี้
เปี้ยงเปี้ยงผมไปตั้งแต่เปี้ยงแรกแล้วครับ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เจ้าถิ่นเล่นขี้ตมอยู่สงกรานต์
ทำพี่อะไรนะ เฮ้ย นั่นไงเดินผมเห็นเดินตะคุ่มตะคุ่มอยู่
เราถ่ายสัก10 นาทีพอได้คลิปหนึ่ง
จากเงียงเนาะ
เรานัดเด็กไว้แล้วนะ 4-5 คน
เราไปกันแค่นี้บ่
โอ้แต่โคกโคก
บ่
ปิ๊กปิ๊กหน่อยวัยรุ่น
อะไร
รุ่นปิ๊กปิ๊กอ่ะ
อะไรปิ๊กปิ๊ก
ปิ๊กปิ๊กเขาหน่อยนะเราได้สัมภาษณ์เขาหน่อยขอสัมภาษณ์เขาหน่อย ใช่ไหม
เฮ้ยวัยรุ่นเอสไปไหนวะ วัยรุ่นเอส
ผมขอสัมภาษณ์วัยรุ่นแถวนี้หน่อยครับ วัยรุ่นชเวดากองอ่ะ
แล้วมันดึง
วัยรุ่นชเวดากองอ่ะ ผมขอสัมภาษณ์วัยรุ่นชเวดากองหน่อย
ผมปลอดภัยครับ ผมไม่มี
เฮ้ ยเฮ้ย
อย่า
ตำรวจตำรวจตำรวจ
เฮ้ยวัยรุ่นชเวดากอง
ตำรวจ
ไม่หยุดจอดยิง
เฮ้ยผมจะไปนู่น
เดี๋ยว
จะไปไหนไม่
ผมจะไปหาผู้สาว
ไม่ได้ไปแล้ว
ผมจะไปหาผู้สาว